ภรรยาที่ที่รัก ของเขาอ่ะ คือพูดง่ายๆก็คือว่า มีความรัก ไม่เท่ากัน คนในครอบครัวนะครับมีความรักภรรยาที่ไม่เท่ากัน มันเกิดปัญหาขึ้น นะครับในการดำเนินชีวิต ของครอบครัว และยิ่งไปกว่านั้น นะครับภรรยาทั้งสองคนมีใจอิจฉา นะครับ อยู่ภายใน ตอนแรกมีใจที่อะไรครับ ไม่ชอบหรือใจที่ อคติ ไม่ชอบ เห็นแล้ว ไม่เอา ลักษณะนี้ไม่เอา นะครับ แต่ความอคติ เป็นใจที่อะไรครับ เขาตัดสิน ตัดสินโดยที่ ไม่ชอบเพราะอะไร ไม่ชอบก็คือไม่ชอบจะมี ไม่อธิบายเหตุผลไม่เข้าใจเหตุผล ไม่ได้ใคร่ครวญถึงเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ชอบ คือมันเกิดขึ้น จากภายใน บางคนไม่ชอบสีผิว บางคนไม่ชอบเชื้อชาติ บางคนไม่ชอบ คนภาคนี้ นะครับไม่เอา บางคนบอกว่าอ ชอบแบบนี้ เพราะเมื่อเกิด การใช้ความรัก ที่พระเจ้าให้มาเนี่ย นะครับไม่ถูกต้องไม่ตรงตามจุดประสงค์ ทำให้ครอบครัวของ ยาโคบมีปัญหาเรื่องภรรยาเรื่องลูกของเขาเองด้วย วันส่งผล ร้ายยิ่งกว่านั้น นะครับ เมื่อโยเซฟนะครับ เป็นคนที่พ่อรักมากกว่า คนอื่น ทำเสื้ออย่างดีทำเสื้อ พิเศษ นะครับแสดงถึงคุณลักษณะพิเศษ ว่านี่เป็นลูกที่อะไรครับ พ่อรักมาก สนใจมาก แต่ต้องไม่ได้นะลูกคนนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเป็นลูกรักของพ่อ ถ้าแตะต้องก็มีเรื่อง นะครับทำให้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับ ที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ นะครับ ว่าเมื่อเขาไป ไปเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับ ท่อน คราวนั้นโยเซฟฝันและเล่าให้พี่ชายฟัง นะครับ พวกพี่ชายก็ยิ่งเกลียดโยเซฟมากขึ้นโยเซฟเล่าความฝัน นะครับให้พวกพี่ชายฟัง ว่าพวกเรากำลังมัดฟ่อนข้าวอยู่ในนาทันใดนั้นฟ่อนข้าวของฉันตั้งขึ้นตรงแต่ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆมาแวดล้อม โน้มลงคำนับฟ่อนข้าวของฉันและพวกพี่ชายจึงถามโยเซฟว่าเจ้าจะปกครองเราจริงหรือหรือเจ้าจะครอบครองเราแน่หรือพวกพี่ชายก็ยิ่งชังโยเซฟมากขึ้น นะครับและอีกความ ฝันอันหนึ่งนะครับเป็นเพราะคำพูดของ โย โยเซฟนี่แหละมาเล่าให้พี่ชายฟังอีกว่าฉันฝันเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวสิบเอ็ดดวงกำลังโน้มคำนับ ฉันเมื่อเล่าให้บิดาและพวกพี่ชาย กับน้องฝั่งบิดาก็เตือนโยเซฟว่าความฝันที่เจ้าฝันน่ะหมายความว่าอะไรพ่อกับแม่และ พี่น้องของเจ้ามาโน้มตัวลงถึงดินคำนับเจ้าหรือพวกพี่ชายก็อิจฉาโยเซฟ แต่บิดา ทราบเรื่องแต่เก็บไว้ในใจ แต่บิดาไม่ไม่มีความกล้าหาญ หรือพวกพี่ชายก็ไม่มีความกล้าหาญที่จะแก้ไข เรื่อง เหล่านี้ เมื่อเห็นว่าลูก มีใจที่อะไรครับ ที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ชอบกัน แต่ไม่ได้แก้ไข มันจะส่งผลอะไรครับอยู่ในชีวิตและครอบครัว ถ้าเราคิดถึงใน พระคัมภีร์ นะครับ อยู่ในเยโฮชะอาบทที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับข้อสิบ สี่ สิบห้าเราเห็นว่าครอบครัวเยโฮชะอา เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเขาตัดสินใจ ว่า จะเลือก ปฏิบัติพระยะโฮวา เขาเดินไปทิศทางเดียวกันเขาแก้ไขปัญหาชัดเจน ว่าในครอบครัวของเขา มีใจพร้อมเพรียงกันมีความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันที่จะเลือกทางเดินในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แต่ในครอบครัวของ ยาโคบไม่ใช่ รู้เรื่อง รู้ว่า ลูกภรรยา มีใจไม่ชอบกัน แต่ไม่มีความกล้าหาญที่จะแก้ไขปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้น ส่งผล ว่า พวกพี่ชายเองวางแผนที่จะฆ่า น้อง ซึ่งเป็น ลูกที่พ่อรัก นะครับ มันเกิดขึ้นได้ไงท่ามกลางคนที่บอกว่ารักพระเจ้า มีพระเจ้าอยู่ในใจ ว่าเราต้องมาสอนเรื่องครอบครัว กันใหม่ไหมว่าครอบครัวของพระเจ้าต้องมีมาตรฐานความรักเป็นอย่างไง มีความเมตตา มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีใจอภัยซึ่งกันและกัน เพราะในสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดในข้อที่สิบเจ็ด มิตรสหายที่ รู้จักกันหรือคบกัน นะครับ ช่วยเหลือกัน แต่พี่น้องที่เกิดมาร่วม ท้องเดียวกันช่วยกันเวลา ทุกข์ยาก เวลาเกิดมีปัญหา คุณจะปล่อยให้ครอบครัวหรือลูกของเราหรือภรรยาของเราทะเลาะกันไหม นะครับ ผมไม่อยากให้พี่น้องเอาตัวอย่างของยาโคบ แต่อยากให้พี่น้องได้เข้าใจ ว่า จะต้องแก้ไขปัญหา วันใจที่ที่ไม่ชอบกัน ในครอบครัวในคริสตจักรของของเรามีไหม บางทีมันมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก แค่คำพูดแค่แสดงท่าทาง ก็ไม่ชอบแล้ว ในชีวิตจริงผมผม อยู่ฝ่ายสงเคราะห์ผมรู้ นะครับ บางคนใน อดีต ไม่ชอบ ว่าคนนี้เป็น เคยเป็นอะไรครับ ผู้หญิงประเภทนี้มา ไม่ชอบ ทำไมไม่ชอบ ก็เคยเป็นแบบนี้มาไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรครับ ใคร่ครวญ ให้ดีว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้น นะครับไม่ชอบ เมื่อผมไปทำงานที่สงขลา มีญาติของภรรยาผมอยู่ที่ปะดังเดซา ในปี สองเก้ามั้งผมก็ไปนอนที่นั่นสามคืน เขาก็ มีอยู่ในกลุ่มที่ปะดังนั่นแหละจะมีการขายบริการจะมีอะไรคนมาเลยก็เข้ามาเที่ยวใช่ไหมครับ ช่วงค่ำคืน มันคนที่มาจากทางเหนือคนที่มาจากอีสานคนอะไรที่ไปขายบริการหรือว่า ในกลุ่มนั้น แต่บางคน นะครับ กลับใจใหม่ คนนั้นมาเป็นคริสเตียน แต่พี่น้องเป็นไงครับ พอรู้ว่าคนนั้นมีอาชีพนี้เขาบอกไม่ชอบ ไม่อยากเข้าใกล้ ไม่รู้มีเหตุผลอะไรทำไมถึงบอกว่าเมื่อพระเจ้าทรงชำระแล้วความผิดบาปอะไรต่างๆก็ ยกหมดแล้ว แต่เขาก็ยังบอกว่าอะไรไม่ชอบไม่อยากอยู่ใกล้ ถ้าคนนี้มาที่คริสตจักรเขาก็ไม่อยากมา เอา เพราะอะไรครับใจ ใจของเขาไม่ ไม่ได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า วันใจอคตินี้ มันสามารถที่จะเกิดขึ้น ได้ ง่ายมากถ้าพี่น้องไม่ ใคร่ครวญไม่ไตร่ตรอง นะครับไม่ใช้ วิจารณญาณให้ดี นะครับ เพราะคนที่ถูกกระทำ เหมือนโยเซฟก็เป็นแพะรับบาป จากไม่ใช่ไม่ใช่ว่า โยเซฟจะดีทั้งหมดไม่ใช่ โยเซฟก็มีจุดเสียเหมือนกัน นะครับแต่ว่าคนที่อยู่ในครอบครัวของพระเจ้า เมื่อมีใจ อิจฉาเกิดขึ้นแล้ว ถ้าไม่แก้ไข มันจะทำลาย ครอบครัวจะทำลายจิตวิญญาณของคนอื่น และมีตัวอย่างเยอะในพระคัมภีร์ นะครับในเรื่อง จิตใจที่ไม่ถูกต้องนี้ เพราะ ในเรื่องที่เขาขายพระเยซู ก็เป็นเพราะว่าอะไรครับ ความไม่ชอบ นะครับไม่ชอบ ทำไมถึงไม่ชอบ เขาอาจจะ ยกเหตุผลหลายๆคือเข้าเข้าข้างความคิดของตัวเอง เขาไม่เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า มันในมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดในข้อที่สิบแปดเขาขาย นะครับพระเยซูเพราะความอิจฉา แต่พระเยซูมา มีจุดประสงค์เพื่อที่จะมารับใช้ เพื่อที่จะมาไถ่เรา ให้พ้นจากอำนาจแห่งความผิดบาปแต่ว่า เขาไม่ชอบ เพราะความอิจฉามันอยู่ภายใน ผมไม่รู้ ว่าใจของเราเองใจของใครเองมีความอิจฉาหรือเปล่าแต่ว่า นะครับ มันจะสำแดงออกเห็นได้ จากท่าทางคำพูดหรือท่าที นะครับถ้าเธอนั่งตรงนี้ฉันไม่ชอบเธอฉันจะไปนั่งข้างโน้น เมื่อคำพูดหรือท่าทางแสดงออกมาเราเห็นว่า มีใจที่ไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดขึ้นในคริสตจักรของเรา ถ้าเราไม่รีบแก้ไข ก็จะมีปัญหา วันที่ใน หนึ่งโยฮันใช่ไหมครับ บทที่สามตั้งแต่ข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นไป เห็นว่า ถ้าเราไม่รักพี่น้องก็กลายเป็นคนที่เกลียดชังพี่น้องคนที่เกลียดชังพี่น้องก็กลายเป็นคนที่อะไรครับฆ่าคน เกิดมาจากใจ แล้วคนที่รักพี่น้อง จะช่วยเหลือพี่น้องอย่างไร ในบทที่สิบ หนึ่งโยฮันบทที่สี่ นะครับ ตั้งแต่ข้อ สิบสอง สิบสามเป็นต้นไปจนถึงสุดท้าย คือมีใจที่อะไรครับช่วยเหลือแบ่งปันมีทรัพย์สมบัติ แบ่งปันกันเจือจุนกัน นะครับไม่ใช่ รักเฉพาะอะไรครับ ว่าโอรัก แต่ไม่ได้ให้อะไร ที่เขาขาด นะพี่น้องลองกลับไปอ่านดูนะครับสองบทนี้เราเห็นว่าไม่ใช่ให้เรารักเฉพาะถ้อยคำและลิ้น สุขสบายดีนะ นะครับแต่เมื่อมีใจอย่างนั้น ก็ให้เราแสดงออก ว่าเรารักพี่น้องจริง เสร็จแล้วในโคโลสายบทที่สามตั้งแต่ข้อ ที่สิบสองเป็นต้นไป เราเห็นว่าพระเจ้าได้เลือกเรานะครับซึ่งเป็นอะไรครับที่รักของพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ที่รัก วันผู้ที่รักของพระองค์ย่อมมีใจที่อะไรครับ ที่มีลักษณะเหมือนกับพระเจ้า นะครับอยากจะให้พี่น้องได้อ่านข้อนี้ ด้วยกัน โคโลสายบทที่สามข้อที่สิบสองเหตุฉะนั้นในฐานะเป็นพวกที่รักพระเจ้า ที่ทรงเลือกเป็นพวกที่บริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตาใจกรุณาใจถ่อมใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนใจ อดทนและอด กลั้น ต่อกันและกันถ้าใครมีเรื่องราวต่อกันก็จงให้อภัยกันองค์พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไรท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย แล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดความรักผูกพันไว้ อย่างสมบูรณ์และจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาใจของท่านทั้งหลาย อันนี้คือพระเจ้าเรียกร้องให้ กลุ่มคนที่ บอกรักพระเจ้าในครอบครัวที่รักพระเจ้าหรือคริสตจักรที่รักพระเจ้า มีใจมีมาตรฐาน ที่รัก ซึ่งกันและกันร่วมมือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้อะไรครับพระเจ้าได้รับเกียรติยศคริสตจักรของพระองค์ได้รับสง่าราศี เพื่อนพี่น้องกลับมาดูย้อนมาดู ว่าสภาพ ใจของเราสภาพคนในครอบครัวของเราสภาพคริสตจักรของเราถ้ามีพี่น้องที่มีใจที่ไม่ถูกต้องต่อกัน มีท่าทีมี ความไม่หวังดีต่อกันหรือความอิจฉาต่อกัน คนที่เป็นผู้นำหรือพี่น้องด้วยกันที่ใกล้ชิด ต้องรีบเข้าไปแก้ไข เพื่อให้เรา ได้ประพฤติถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับก็อยากจะฝากบทเรียน นะครับ ในเรื่องนี้ นะครับว่าถ้า เรามีจิตใจ ที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้า ครอบครัวคริสตจักรหรือสังคมหรือประเทศชาติ จะมีสันติสุขอย่างมากทีเดียวครับขอพระเจ้าอวยพร